สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ9โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ อกผีเสื้อ น้ำตกเอราวัณชั้นที่ 4 ช่วงนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ความสวยงามก็ลดลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ชั้น 5 นะครับ ชั้น 5เบื่อไม่ลงนะครับ คุณว่าอย่างนั้น ชั้นที่ 5 เบื่อไม่ลงนี่จากชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 ไปชั้น 5 นะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ชั้น 4 อกผีเสื้อ ชั้น 5 นี่ 450 เมตรนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ชั้น 5 ขึ้นไปนี่ห้ามขึ้นตอนบ่าย 3:30 นะครับ ก็เผื่อเวลาลงมานะครับ ชั้นที่ 5 นะครับ เบื่อไม่ลง เดินทางกันต่อนะครับ ตั้งใจจะไปถึง ชั้นที่ 7 นะครับ ไม่รู้จะเดินไหวไหม 450 เมตรนะครับ แต่ว่าทางเดินดีมากนะครับเนี่ย ตรง ทุกชั้นของน้ำตกนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ประจำการอยู่นะครับ คอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เหนื่อยเอาเรื่องกันนะครับ อันนี้จะเป็นความสวยงามนะครับ ระหว่างทาง นี่ตรงนี้นะครับ เป็นระหว่างทางจากชั้น 4 ไปชั้น 5 นะครับ อกผีเสื้อไปเบื่อไม่ลงนะครับ ก็สวยงามนะครับ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ชั้น 5 เบื่อไม่ลง 450 เมตรนะครับ โอ้ ชั้น 4 มาชั้น 5 นี่ก็ เล่นเหนื่อยเหมือนกันนะครับ 450 เมตร ชั้น 4 มาชั้น 5 เบื่อไม่ลงครับ อันนี้ก็มาเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะครับ อ๋อ ทางทำดีมากนะครับ ทางเดินให้นักท่องเที่ยว ทางเช้าทำดี น้ำตกเอราวัณทำค่อนข้างจะดีนะครับ 450 เมตรนี่ก็ ไกลเอาเรื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็น วิวให้ชมระหว่างทางนะครับ ชั้น 4 กับชั้น 5 นะครับ เบื่อไม่ลง นะครับ ชั้น 5 อันนี้เป็นระหว่างทางนะครับ แวะพักเหนื่อยก่อน สวยงามใช้ได้นะครับ นั่งแวะพักเหนื่อยนั่งดูวิวนะครับ ระหว่างทางชั้น 4 มาชั้น 5 ชั้น 4 อกผีเสื้อ ชั้น 5 เบื่อไม่ลงนะครับ เดินทางกันต่อ ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ทีมงานเข้ามากัน 4 คนนะครับ ออกกำลังกายยามเช้านะครับ เวลาประมาณ 9 โมง ออกกำลังกายช่วงเช้าๆ ไกลเหมือนกันนะครับ 450 เมตร จากชั้น 4 มาชั้น 5 เนี่ย เพียงแต่ว่าทางเดินดีนะทำดี ฝนก็ ลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ ฝนตกปรอยๆ ถึงแล้วนะครับ ชั้น 5 เบื่อไม่ลง มีเจ้าหน้าที่ประจำการ ดูแลความปลอดภัยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ น้ำตกน้อยไปนิดนึงนะครับ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้จะสวยกว่านี้นะครับ ชั้น 5 เบื่อไม่ลง ชั้นที่ 5 นะครับ เบื่อไม่ลง อ๋อ ระหว่างชั้น 4 กับชั้น 5 นี่เหนื่อยเอาเรื่องนะครับ นี่นะครับ ชั้น 5 เบื่อไม่ลง สวยงามนะครับ ถ้าน้ำเยอะนะโอ้โหจะเต็มกว่านี้มากนะครับ 15 นาทีนะครับในการเดินมา จากชั้น 4 มาชั้น 5 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ชั้น 4 อกผีเสื้อมาถึงชั้น 5 นะครับ เบื่อไม่ลง อันนี้คือชั้นที่ 5 นะครับ เบื่อไม่ลง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ที่เบื่อไม่ลงนะครับ ชั้นที่ 5